ศุภฤกษ์เกริกดิถีสิงหามาศ วโรกาสเฉลิมชนดลสุขศรี วันคล้ายวันพระราชสมภพพระพันปี ปิ่นจักรีพระชนนีนฤบาล เทิดพระนามสิริกิติ์วิสิทธิคุณ พระการุณก่อเกื้อเอื้อสืบสาน พระปรีชาสฤษดิ์สร้างหลากโครงการ พระประณิธานประจักษ์แจ้งแห่งสกล ป่ารักน้ำฉ่ำชื้น คืนร่มใบ น้ำพระทัยศิลปาชีพประสิทธิ์ผล ทรงสรรสร้างฟาร์มตัวอย่างนำทางชน ทุกแห่งหนร่มเย็นเป็นหลักชัย สวมพรเทพเทวันทุกชั้นฟ้า พระมาตาเกษมสุขนิรัติใส ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญนราไทย เกียรติเกริกไกรขอจงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายเสน่ห์สิงห์นุ้ย ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงาน สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตรัง